Supermodel Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Supermodel Networks 02 945 5500
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อวันเพ็ญอินตานะคะ วันนี้ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็ยินดีนะคะ ที่ได้คุณอ้อย
ค่ะ
ได้มาร่วมรายการ
ค่ะ
กับเรา รายการ กระโดดสู่ดวงดาว นะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้คุณอ้อยเล่าสู่ให้ฟังด้วยอะค่ะว่าสมัยเด็กๆเป็นยังไงบ้าง เป็นไง เดี๋ยวกับตอนเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ก็ <chuckles> เด็กๆนะคะเป็นเด็กที่ซนแล้วก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็ชอบเล่นผาดโผนเหมือนเด็กผู้ชายนะคะชอบเล่นคาราเต้มวยไทยอย่างนี้นะคะแล้วก็มีความใฝ่ฝันสูงนะคะแล้วตอนเด็กๆไปอยู่บ้านนอกอยู่ช่วงหนึ่งไปอยู่ที่อีสานนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่ชอบดู หมอลำหรือการแสดงต่างๆแล้วก็มีความใฝ่ฝันอยากเป็นแดนเซอร์มากเลยค่ะชอบแต่คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่บอกว่าเป็นอาชีพเต้นกินรำกินไม่ดีนะคะก็ ฝันเราก็สลายไปหนึ่งยกละ แล้วพอโตขึ้นมานะคะเราก็อยากเป็นหมอนะคะเพราะว่าเป็นอาชีพที่ได้บุญแล้วก็เพราะเราเรียนเก่งด้วยค่ะเป็นเด็กที่เรียนเก่งได้ที่หนึ่งตลอดเงี้ยค่ะความมั่นใจสูง <chuckles> นะคะก็เลยพอเอนทรานซ์แล้วก็เลือกหมอหมดทุกคณะเลยแต่สุดท้ายก็ไม่ติดนะคะก็เลยไปเรียนกายภาพบำบัดที่มหาวิทยาลัยรังสิตซึ่งเป็นเอกชนนะคะซึ่งก็ต้องขอบคุณมหาลัยนะไว้ด้วยนะคะที่ได้เปิดโอกาสให้เด็กที่เอ็นไม่ติดนะคะได้มีโอกาสได้เรียนไม่ฟุ้งซ่านนะคะและตัวเองก็ได้ทำอาชีพกายภาพบำบัดมา 16 ปีเต็มๆในโรงพยาบาลแล้วก็ภาคภูมิใจในอาชีพนี้มากเลย
ได้ช่วยเหลือ
ได้ช่วยเหลือคนที่เขาเดินไม่ได้
อีกแขนงหนึ่งนะคะวิชาเป็นวิชา
ใช่ค่ะ ค่ะเป็นวิชาชีพที่มีได้บุญค่ะมีความสุขนะคะแล้วก็ตอนนี้ตัวเองก็มาอยู่ในวงการความสวยความงามก็คือ Medical Spa นะคะอยู่ที่เต่า Garden Hill Spa and Resort มาได้ประมาณเกือบ5ปีละค่ะ ก็จะถูกสัมภาษณ์ถูกได้ออกโชว์บ่อยๆนะคะเรื่องเกี่ยวกับความรู้เรื่องสุขภาพ ซึ่งตัวเองก็ทำไปโดยเขาเรียกอะไรคะความรู้ในเบื้องต้นในตัวเองแล้วก็
ประสบการณ์
ประสบการณ์หรือว่าคิดเองทำเองอะค่ะก็อยากได้ครูหรือคนที่มาไกด์เราอยู่เหมือนกันนะคะว่าทำอย่างไรการทำแบบมืออาชีพอะค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่พี่วันเพ็ญแนะนำให้มาที่ Supermodel ที่นี่นะคะก็ได้พบกับอาจารย์กิรติรู้สึกว่าท่านเป็นครูคนแรกในด้านบันเทิงของอ้อยทีเดียวเลยนะคะ
แล้วมีความใฝ่ฝันในด้านการบันเทิงอะไรบ้าง
ก็จริงๆแล้วตัวเองเนี่ยอยากจะทำให้ทุกคนมีความสุขนะคะและ วงการบันเทิงเนี่ยคือทุกคนสมัยนี้จะเครียดใช่ไหมคะการที่เราจะrelease emotional เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะก็ให้พวกเรามาช่วยกันเพื่อให้วงการบันเทิงและก็ประชาชนคนไทยมีสุขภาพจิตที่ดีค่ะ
ก็ในโอกาสนี้ก็รู้สึก ยินดีแล้วก็ขอบคุณคุณอ้อยมากนะคะที่ให้เกียรติมาเล่าสู่ให้เราฟังในวันนี้นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็หวังไว้ว่าโอกาสหน้าคุณอ้อยจะได้มาเยี่ยมเราในรายการ
ค่ะ
กระโดดสู่ดวงดาว บริษัท Supermodel Network ของเรานะคะ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณคุณอ้อยมากเลยนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
Supermodel Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Supermodel Networks 02 945 5500